เข้าไปข้างในเต็นท์ก่อน
ไปไทย พ่อไปสตาร์ทรถ หนูยื่น เดินมาพ่อ
เราถึงที่หมายกันแล้ว ให้ ที่หมายของเรา เรา ในที่หมาย ของเรานะครับคุณแม่เป็น เราต้องใส่รองเท้าลงก่อน เพราะที่นี่ไม่มีแดด เลยแม้แต่นิดเดียว ผมขอลง จากรถไปนอน
จองห้องพักไว้ ยี่สิบแปด
ใช้ เป็นคลีบ
ดูเอารถถ่ายตัวถ่ายมาใส่กับพ่อ
ฮะ โอ้ ไม่มีมือใช้ตีนคลีบเปิดประตู เยี่ยม จะสาดไหม
ติดต่อกัน ติดต่อครับ น้ำ ชูรส เพราะยา พูดไง
วัดดีคุณต่อ
วัดดี
ถึงที่พักแล้วเป็นไงมั่ง
ดีใจ
ร้อนหรือเปล่าในรถเนี่ย
ไม่ร้อนห้อง แอร์พี่เย็นสบาย
ติดต่อผู้แวะพ่อ
หนูอยากอยู่พี่อะตอมก่อนนะ
ไม่ได้มีใครอยู่
เฮ้ยนี่ เราไปกัน กันกัน เราไปติดต่อก่อน
เออลืมเอาหน้ากากมา
ไป ตูนเอา อะไรของใน นั่น
เดี๋ยวเรามาจอดนี่ไง ไป นู่น เดี๋ยวเราไปจอดนู่น เขาเรียกร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เราไปจอดตรงนั้น ทำความสะอาดอยู่แต่ใกล้เสร็จแล้ว
ที่ไหน อ๋อ
อืม
ไม่
ไปขึ้นรถ ไปพี่โน
รถเคลื่อนที่ รถเคลื่อนที่
ไปจอดที่ข้าง
ไม่ไม่ปิดท้าย
ฮะ
ไม่ตูนไม่ปิดท้าย
อ๋อนึกว่าเรา
เขื่อนริมธารนี่
ยางไปหมดแล้ว อ้าวของวุ้นเหรอวะ ผมง่วง
ดูบ้านเรามีชั้นลานฟ้าด้วย
อืม
พักเรา นี่คือห้องพักของเรา ลงได้ ชิบ กระดึบลงกระดึบลงกระดึบลง กระชับ ช่วง ห้องพัก พักหนึ่ง
เป็นไรอ่ะภู กินกล้วยได้ไหม
เรียกว่า อะไร
กินกล้วยได้ไหมภู
ออยเปิดประตูไว้ยัง
ภูกินกล้วย
โอ้ยเดี๋ยวค่อยกิน
สองอย่ายุ่งของมันมันงี่เง่าเอาไปเก็บ เอาไปเก็บเดี๋ยวมันงี่เง่าไปวางไว้ เออว่าใจ งี่เง่าไป
เดี๋ยวพูด
เอออยู่เฉยๆเฉยๆป่ะ
แล้วก็ไป
เออ
วิ่งเล่นได้ด้วย
ท้องฟ้า
เออ
เราไปขึ้นชั้นนี้แล้วก็ไปวิ่งเล่นอะไหม
โดดเชื่อเชื่อบ้าตอนต้องตกลงมา
ทูหลบรถหน่อย อืม
รถการ์ตูน
ทูไปงู้น
ต่อ ถ่ายพี่เหรอ
เป็นแบบภาพเคลื่อนไหว
เดี๋ยวเราไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง
อะไรเล่นน้ำก่อน
เล่นน้ำเลยเหรอ
เออ เล่นน้ำต้องถอดนาฬิกาเพราะมัน
อืม
เพราะมันกันน้ำ
มันกันน้ำได้ด้วยนะ
อะไรไม่ใช่ไอโม่
เนี่ยใหญ่อยู่ คนละคนที่
ไม่ใช่ไอโม่
หกคนเป็นที่ทั้งคู่
แดดมาเร็ว
ไม่ต้องแยกๆกันอย่างนั้นอ่ะ เล็กๆอ่ะ
ตรงนี้ต้องหกคน
เพราะว่าหลังใหญ่หลังล่าง
พี่ตามไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวรอทำคน เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวรอให้
โอ้พี่ยัง
กินกิน หมูทอดปะ
ไม่อะ
เออไปเลย
ไม่เอา
ไปไปนั่งดูกัน
ไป เฮ้ยมานี่ดิ โธ่
เอาไป
จะให้ไปก็ไม่มา
อืม วางรถให้ลูกนั่ง
ไปเล่นน้ำกัน
ยังยังเดี๋ยวก่อนให้เราได้พักบ้าน โอเคก่อน เรียบร้อยก่อน โอ้ข้าวเหนียว
ปู